อายเขาเหลือเกิน อายเหลือเกิน สวัสดีค่ะ ป้าควร ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ คอมเมนต์มันมีแค่นี้ละมั้ง <laughs> ขอบคุณนะคะ นี่ลูกชิ้นลูกชิ้นไม่หมดนะ เหลือไว้เดี๋ยวไว้ผัดพริกดีกว่า ผัดพริกกับ หน่อไม้หน่อไม้ นี่ผัดพริกกับหน่อไม้อร่อย เดี๋ยวเอาเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเราเคลียร์พื้นที่ก่อน กิน มาหาของกินอร่อยๆดีกว่า เรื่องของเรื่องเนี่ยทำผิดสูตรแล้วเนี่ย ทำผิดสูตร ขอบคุณหลายๆนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาตัก ใส่ปิ่นโตนะคะ หรือยังไม่ตักก็ได้ เพราะว่าเรายังไม่ได้กินเนาะนี่ เดี๋ยวรออีกสักนิดนึง วันนี้เรามีก๋วยจั๊บนะคะก๋วยจั๊บ มาให้เพื่อนๆได้กินนะคะ เดี๋ยวเรามาทำพร้อมๆกัน อันนี้เราก็ เดี๋ยวรอมันเดือดก่อนนะคะ <laughs> รอมันเดือดก่อน ขอบคุณหลายๆนะคะ Thank you so much นะคะ อ้าว บ้านนี้ทำไมหาย อ๋อ ไม่ได้เหรอ แบตหมด แบตหมด หรือยังไร เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะเอาเครื่องนี้ลงนะคะ ใส่ เดี๋ยวขอใส่จานก่อน ใส่ถ้วย ใส่จาน มาค่ะ โอ้ยเดือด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  เดือดแล้ว หอมมากเลย <laughs> เต็มหม้อเต็มไห พระเจ้าช่วยกล้วยทอด <laughs> แล้วขอชิมกันนะคะ เดี๋ยวจะตักใส่เป็นโต โอเค ขอตักใส่เป็นโตก่อนนะคะ อร่อยอร่อย นี่นะคะ ขออนุโมทนาบุญกับเพื่อนๆนะคะ ที่แวะมาส่งกำลังใจให้กับบ้านเก๋ๆ Channel นะคะ Thank you so much นะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ น่ากินมากๆเลย ขอบคุณนะคะป้าควร ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุก love ทุกไลค์เลยนะคะ ที่อยู่ข้างบนที่ไม่ได้ลงมาทักทายนะคะ ที่อยู่ข้างบนนะคะ ทุกคนเลยนะคะ ที่มาตั้งแต่ต้นไลฟ์นะคะ แล้วก็จอดได้เลยนะคะ นี่ประมาณนี้เลยค่ะ เสร็จแล้ว
ของคนที่ลูกยังไม่มาหรอก
มาแล้วหนึ่ง นี่นะคะ นี่นะคะ เราจะตักใส่เป็นโตใส่บานนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ขออนุญาตวางตรงนี้นะคะ แล้วก็ ปิดเตาได้เลยนะคะ ปิดเตาไว้ก่อน ปิดเตาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามา กินก๋วยจั๊บกันนะคะ ใช่ไหมเนาะ <laughs> ขอบคุณ